สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับ ในช่อง Everything for Your Pool วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องตัว Safty maindrain ครับ Safty maindrain นะครับหรือสะดือสระว่ายน้ำนะครับ แบบที่มีความปลอดภัยมากกว่า กับ maindrain หรือสะดือสระแบบเดิม นะครับ เป็นแบบสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะครับ วันนี้เราจะมาคุยว่าไอ้สองแบบนี้นะครับแบบ Safty maindrain กับ maindrain ธรรมดา มันมีความแตกต่างกันยังไงตัวไหนน่าใช้กว่านะครับเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวเรามาดูกันครับตัวแรกเลยครับ ก็คือตัว maindrain หรือสะดือสระแบบธรรมดาที่เห็นอยู่เป็นแบบเราเรียกว่า9นิ้วคูณ9นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น maindrain ที่ เคยใช้มานานนะครับเป็น maindrain ที่ ใช้กันเยอะที่สุดนะครับเนื่องจากว่าราคา ถูกนะครับราคาถูกมากตัวนี้ ข้อดีก็คือราคาถูก material ต่างๆก็เหมือนกันนะครับเป็น ABS ตัวนี้เวลาที่ใช้งานนะครับก็จะมีท่อนะครับท่ออยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับท่ออยู่ด้านล่างนะแล้วก็ตัวนี้ก็จะครอบท่ออยู่ เวลาที่เราใช้งานนะครับเวลาที่ เราเดินผ่านสมมติว่าเราลงไปเล่นน้ำในสระ ในขณะที่ปั๊มกำลังทำงานอยู่นะครับบางทีอาจจะมีการดูดน้ำผ่านสะดือ กรณีที่สระขนาดใหญ่นะครับเราดูดน้ำจาก surge tank อย่างเดียวไม่เพียงพอต้องดูดสะดือด้วยเนี่ย นะครับเวลาที่เราเดินไปเหยียบนะครับสมมุติว่าเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบธรรมดาแบบนี้หน้าเรียบๆแบบนี้นะครับเราเรียกว่าแบบธรรมดา นะ ถ้าเราเท้าเราเดินไปเหยียบนะครับโดนไปเหยียบตรงรูท่อพอดีเลยนะครับ ตรงนี้ตำแหน่งนี้จะมีแรงดูดที่สูงมากถ้าเท้าเราเหยียบเข้าไปเต็มๆครับ ถ้าเป็นแบบธรรมดาแบบนี้เท้าเราจะถูกดูด จากแรงปั๊มเต็มๆเลยนะครับนี่คือแบบธรรมดาเดี๋ยวมาดูที่อีกแบบหนึ่งที่เราเรียกว่า Safty maindrain นะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้จักว่าทำไมทำให้เกิดความแตกต่าง ตัวนี้แน่นอนครับราคาแพงกว่านะครับคนเลยไม่ค่อยใช้แต่ไม่รู้ข้อดี ตัวนี้ก็จะมีท่อนะครับทำหน้าที่ในการครอบท่อเหมือนกันท่อสะดือวางอยู่ข้างล่าง นะครับก็ ใช้ในการดูดนะครับ พื้นสระเหมือนกัน ตัวนี้มีข้อแตกต่างนะครับสมมติว่าเท้านะครับเท้าเราเหยียบตัวสะดือนะครับเดินไปเหยียบสะดือเนี่ยแน่นอนเวลาเราเดินเนี่ย ถ้าเราลากเท้ามากับพื้นนะครับลากเท้ามากับพื้นเนี่ย ก็จะชนสะดือก่อนบางทีเราแทบจะไม่อยากไปเหยียบมันแต่ถ้าเรา มาเหยียบตรงที่ตรงกลางเนี่ยพอดีเนี่ยนะครับเราจะเห็นส่วนที่มันนูนเห็นไหมครับส่วนที่มันนูนเนี่ยนะ ให้ดูส่วนที่มันนูน เท้าเราจะอยู่ตรงข้างบนแบบนี้ ซึ่งเป็นแนวระนาบนะครับ เวลาเท้าเราเหยียบจะเป็นแนวระนาบแบบนี้ มันจะมีหลายส่วนที่มัน ไม่ถูกดูดนะครับเท้าเราจะไม่ได้แนบที่ตัวสะดือทั้งหมดนะ มันจะมีบางส่วนที่มันให้ มีช่องทางการดูดช่องทางอื่นนะครับ ซึ่งมันจะมีความปลอดภัยมากกว่า เขาเลยเรียกว่าเป็น safty maindrain นะครับ หรือบางยี่ห้อจะเรียกว่า anti suction นะครับ ก็คือป้องกันการดูดนั่นแหละ แต่ผมคิดว่าคำว่า anti suction ไม่เหมาะเท่าไหร่ คำว่า anti ก็คือป้องกันการดูด การดูดก็คือทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าป้องกันการดูดแล้วจะ เอามาทำเป็น maindrain ทำไม เพราะว่าคำที่เหมาะที่สุดก็คือ safty maindrain นะครับ safty maindrain มีประโยชน์ป้องกันนะครับ อันตรายที่อาจจะเกิดจากการดูดได้นะครับปกติก็ติดอยู่พื้นสระนะครับ แต่มีบ้างบางคนที่เอาไปติดที่ผนังสระนะครับ ถึงแม้ว่าเราไปติดที่ผนังสระนะครับ ก็ยังมีความปลอดภัย มากกว่า ที่เราใช้ แบบ อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบตัวนี้ไปติดผนังสระเนี่ย เวลาที่เรา ไปแนบสระแล้วมีการดูดนะครับ น้ำผ่านผนังสระ แต่จริงๆก็ ไม่ค่อยเห็นนะครับ เผื่อมีคนที่ไม่มีความรู้เอาไปติดนะครับ เอาไปติดผนังสระแล้วให้มันดูดน้ำแล้วเวลาคนไปเล่นแล้วก็เอาหลังไปแนบตรงนี้นะครับ ก็จะดูดปั๊มก็จะดูดเข้าไปเต็มๆลำเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่เราใช้ตัวนี้นะครับ ถ้าเราใช้ safty maindrain ตัวนี้ครับ หลังเราก็จะ พิงอยู่ประมาณนี้ด้านข้างเนี้ยนะครับ สมมติว่ามันดูดจริงๆเนี่ยมันน้ำด้านข้างก็ยังเข้าได้ แรงดูดโดยตรงที่กระทบที่ดูดด้านหลังของคนเนี่ย ก็จะเบาลงไปเยอะนะครับ ไม่ถึงขั้นอันตราย นี่คือข้อดีของ Safty maindrain ครับ แต่ถ้าให้ถูกต้องที่สุดนะครับ ตัวที่ ดูดผนังสระนะครับ ไม่ควรที่จะ ติดเป็นท่อ maindrain ฝาครอบ maindrain ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ตัวที่ดูดข้างสระปกติถ้าเราเห็น vacuum fitting นะครับ ก็จะเป็นตัวเล็กๆเท่านั้นเอง เวลาสำหรับดูดตะกอนนะครับ เวลาดูดตะกอนเสร็จก็ ต้องปิดฝาไว้ทุกครั้งนะครับ เพื่อความปลอดภัย สำหรับผู้ลงเล่นในสระว่ายน้ำคนที่เป็น เจ้าของสระว่ายน้ำคนที่เป็นช่างดูแลสระว่ายน้ำต้องมีความรู้นี้ด้วยนะครับ คนที่ลงเล่นในสระว่ายน้ำ ก็จะได้ปลอดภัยมากที่สุด วันนี้กับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่มีค่ามหาศาลมากนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน เรื่องง่ายๆครับ maindrain เรื่องง่ายๆที่หลายคนยังไม่รู้ safety maindrain แบบอย่างนี้กับ maindrain ธรรมดานะครับ แบบอย่างนี้มีความแตกต่างกันยังไง ในคลิปนี้มีคำตอบให้ทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ต้องจากลาทุกท่านไปก่อน หวังว่าวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ ต้องการสั่งซื้อตัว Safety maindrain แบบอย่างนี้ครับนะอย่างตัวนี้เป็นของลาสวิม กดเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมในลิงก์ข้างล่างของวิดีโอได้เลย วันนี้ต้องจากลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ฝากติดตามในทุกช่องทางของ winwinpool ครับ ช่อง Everything for Your Pool เป็นช่อง YouTube ใหม่ฝากติดตามด้วย รวมไปถึงช่องเดิมครับสระว่ายน้ำพูดได้ by winwinpool วันนี้จากลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ติดตามสวัสดีครับ